ดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยรังสิตอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าด่าได้สะใจมากก๊อปมาจากไลน์ห้องอื่นไม่ทราบชื่อผู้เขียนส่งต่อให้สำนึกด่าแรงแต่ตรงไปตรงมาจริงๆ แผ่นดินไทยนี่เป็นของประชาชนกูเห็นเด็กและไอ้พวกโลกสวยมาตะโกนเห่าหอนหลายวัน แต่ความจริงโคตรพ่อโคตรแม่รวมกูด้วยล้วนเป็นจีนอพยพเขมรอพยพกะเหรี่ยงมอญม้งแม้วอาคาไทยใหญ่จีนกองพลห้าลาวดำลาวซ่งไทยล้านนาอิสลามเป็นใครก็ไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้ขึ้นเรือขึ้นฝั่งหนีความอดอยากอพยพมาอยู่แผ่นดินนี้ประเทศนี้ พอตั้งตัวได้มีเงินมีทองส่งลูกหลานเรียนเมืองนอกไปอ่านของฝรั่งมาเสือกสำลักประชาธิปไตยพอท้องอิ่มก็ไล่เจ้าของบ้าน กษัตริย์ไทยท่านอยู่บนแผ่นดินนี้สืบเนื่องมาเป็นร้อยปีจะหาเหตุผลอะไรมาอ้างมาลบความจริงข้อนี้ไม่ได้พวกมึงบรรพบุรุษของมึงมาจากไหนโคตรเง่าอยู่กันมากี่รุ่นอยู่ดีๆมึงบอกว่าเป็นบ้านพวกมึงไอ้พวกเนรคุณ ฝรั่งโยนเศษขนมปังประชาธิปไตยมาพวกมึงอย่างหมาแล้วเห่าหอนไล่เจ้าของบ้าน พวกมึงอย่าลืมมึงแค่อาศัยบ้านเขาอ้างว่าเป็นชาติไม่ได้ถ้าไม่มีประชาชนอันนี้มึงพูดถูกแต่ประเทศไทยเป็นชาติอยู่อย่างสงบภายใต้พระบารมีจนโคตรพ่อโคตรแม่มาตั้งรกรากไม่เกินเจ็ดสิบปีเอากันแล้วออกมาเป็นมึงสร้างความวุ่นวายเพราะไปสำลักประชาธิปไตยมา ประเทศนี้มันอยู่ของมันมาดีๆมีความสงบร่มเย็นมาหลายร้อยปีนี่คือความจริงสิบกว่าปีที่ผ่านมา
สมัยนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จ
เคยมีใครให้ความเป็นธรรมกับสถาบันบ้าง
พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
พวกมึงเอาแต่ด่าไม่ได้ดั่งใจก็ด่าแบบไร้สติ
ก็ทรงเยี่ยม ทหารแล้วก็
ตั้งแต่รเก้ารสิบสมเด็จย่าสมเด็จพระเทพและทุกพระองค์
ทรงช่วยเหลือ ทหาร
ท่านเคยมีโอกาสออกมาพูดออกมาเถียงอะไรได้ไหม
ทั้งในด้านการเจ็บไข้ได้ป่วยส่งคนไป
ท่านเหมือนหินเหมือนทองทนอย่างเดียวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพวกมึงเป็นพระสงฆ์
ดูที่ โรงพยาบาล ทหารพระราชทานความช่วยเหลือเรื่อง การรักษาพยาบาล